สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมนายพล RuBisCo นะ เราจะมาเล่นปืนต่อต้านอากาศยานกันแต่ผมอยากไปยิงรถถังใช่ไหมมันคือปืนต่อต้านเครื่องบินปะ เออผมไม่รู้แต่ว่าผมชอบ ก็คือถ้าในคลาสนี้นะผมชอบคันนี้สุดละ นี่ ไอ้น้อง ดู โหโคตรเท่พี่ชาย <laughs> Have gun will travel วะ ถ้ามีปืนผมก็เที่ยวครับพี่ โอ้โหแล้วมันจะไม่เท่ได้ยังไงล่ะดูเท่เกิน โอ้โหเท่เกิน แล้วก็เท่อะเท่อะ ไปเราไปยิงคนดีกว่า โอเค โอ้ย ใจเย็นใจเย็นเมื่อกี้พี่แค่ลองดิฟให้ดู อย่าลืม indicate ล่ะฮะอะไรกันครับเนี่ย ผมรู้สึกเห็นรถถังข้างหน้ากำลังจะเข้า A site A point สองคัน ผมหน้าที่คือ ดุย โอ้โอ้มันเยอะจังวะ เยอะจังเยอะเกินเยอะเกินไป ถอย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 แบบถอยแบบรวดเร็วถอยแบบรวดเร็ว เฮ้ย เฮ้ยผมโดนเก็บแน่เลยเนี่ยไม่เป็นไร ผมจะหนีผมจะหนีผมจะหนีไม่ทันหรอก โอ้โห ไทเกอร์ ลูกแตกอากาศด้วยเหรอ ผมใช้เลยผมจะเล่นอันนี้ผมชอบ ด้วยความที่ผมชอบมันจะ พังก็หรือจะกากก็ช่างเขาแต่ผมชอบ ไทเกอร์นี่ประเด็นแล้วนะ แต่ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะ Tiger เนี่ยเก็บผมอย่างเดียวเลย ผมก็ใส่กระสุน AP มาแล้วนะผมยังเกลือสระเกลือสระเกลืออยู่ โอเค โดนไหม ผมขออนุญาต โอเคผมเห็นละยิงออกไป โอเคโอเค ไม่มีอ่ะ เครื่องยนต์พังเครื่องยนต์พัง โอ้ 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 my god ทำไมกันทำไมทุกคนต้องฆ่าผมด้วยแล้วมันไม่ดีเหรอ ผมลองมาเล่นตอนที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็คือ M อะไรนะ M3 A เอ้ยไม่ใช่ T M4A3 เออ คราวนี้ก็ไทเกอร์อีกอะ โอเคผมจะเป็นผอ.ที่ดีนะครับ มันต้องมีจังหวะดีกว่านี้ นี่ไงจังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ ผมยิงเองผมยิงเองผลงานผมผลงานผมพี่ชายพี่ชาย พี่ชายอย่ายุ่งกับผลงานผมนั่นไง จริงๆผมรอดแล้วแหละจริงๆมันจะร่วงแล้วแหละแต่ผมอยากชนไง โอเคไม่เป็นไร เราจะมา ไอ้นี่กัน รถแมงสาบรถแมงสาบต่างคนต่างตาย โอ้โห สีม่วงนี่แสดงว่าเติมปะไม่รู้เหมือนกันแต่ผมอะ สีขาวอย่างชัดเจนไปครับเดี๋ยวเราไปดูอีกรอบ มาทุกคนมาเรามาจัดกันต่อกันเปิดกันต่อต้านอากาศยานใช่ไหมใช่แหละผมไปเรียก ถ้าใครมันจะทำไมอ๋อ ผมพกกระสุนเยอะเกินไปปะ ผมลากแม่งเลยผมลากแม่งเลย ลากได้ไหม ผมแบบ อ๋อ เฮ้ยไอ้คันข้างหลังนี่มันต้องโดนลากนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  ผมจะลากเขา ลากไม่ได้เหรอ เฮ้ย ไม่ใช้ยังไงอะผมเคยลากได้อยู่นะ เอ้ย ทำไมทำไมทำไม ลากไม่ได้เหรอเพื่อน ไม่ไปละไปละงอนลากไม่ได้ กระสุนขนาด นั้นแหละ <laughs> กระสุนขนาดอะไรผมไม่รู้อะผมไม่ได้อ่านแบบ โอ้โห ยิงพี่ชายผมทำไมยิงพี่ชายผมทำไม เฮ้ยมันเจาะเกาะเข้าจริงปะเนี่ย ผมยิง ข้างหลัง อย่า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 ทำอย่างนี้ มันเจาะเกาะไม่เข้าเลยอ่ะนี่กระสุน AP นะเว้ย เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ไอ้นี่มันกระสุน AP นะเว้ย เฮ้ยมันยิงไม่เข้าเลย เฮ้ยมันกระสุน AP นะเว้ย นี่ก็ AP เนี่ย APT เนี่ย มันกระสุน AP นะพี่ชาย พี่ชายมันกระสุน AP นะเว้ยเกาะหรืออะไรด่ะ แม่งขึ้นแดงหมดเลยผมเล็งๆดูเฮ้ยแม่งแดงหมดเลย ทำไมคนอื่นเขาเล่นแล้วมันยิงผมสองแล้วยิงผมแบบตายวะแล้วผมแบบยิงเขาไม่ตายอ่ะ ต้องเติมแล้วมั้งไม่เติมหรอกไม่มีตังค์นี่มันเขียวมันเขียว แล้วมันก็แดง นี่ ตรงนี้ ไม่ใช่ผมยิงด้วยวะ ผมโดนลาด เฮ้ยอย่าเล่นดีๆหน่อยเล่นดีๆหน่อย เฮ้ยผมนายพลเลยนะเว้ย ไม่ก็สุด AP นะเว้ย เสียใจถึงมันจะโง่แต่ผมก็ชอบเพราะผมชอบ โอเคมาละ ไอ้คันนี้เหยื่อผมไอ้คันนี้ ฮะฮะ มันต้องอย่างนี้ดิวะน้องชายมันต้องอย่างนี้ดิวะ ไอ้คันเมื่อกี้แม่ง กระสุน AP เจาะไม่เข้าจริงๆนะแบบ เปิดดูก็รู้ว่ามีใจอะแต่ก็เข้าไม่ได้อะ อ้า เฮ้ยแล้วทำไมนี่มันยิงผมได้ เฮ้ยไอเนี่ยมันยิงผมเข้าได้ไงไอเนี่ยมันน่าจะอยู่ประมาณ แรงเวล5ใช่ มันใส่ AP เหรอทำไมอะทำไมผมยิงไม่ได้บ้าง เดี๋ยวผมขอเลือกก่อนนะผมขอเล่นไปตัวนี้ละกัน เฮ้ยทุกคนผมฆ่าได้ตัวเดียวเอง ผมเสียใจ ผมเสียใจที่สุด ไม่มีคำจะบรรยายเลยทำไมผมกระสุน AP มันไม่เข้าวะมันเจาะเกาะนะเว้ย ผมก็ไปนั่งอ่านวิกิ War Thunder มาเลยนะเว้ย แบบ โอเค AP CBC เนี่ยคือดีสุดละในคลาสนี้มันจะมี AP เยอะแยะแล้วก็มีแบบ HE HE คือกระสุนแบบเชิงเคมีนะของมันนะที่แบบยิงแล้วระเบิดเงี้ย ผมไปยิงแบบดูเฮ้ยพี่ชายแม่งไม่เข้าเลยแบบไม่เข้าจริงๆอ่ะ แบบมันไม่เข้าจริงๆอ่ะ เฮ้ยแล้วมันหมุนปืนเร็วจังอ่ะ ไอ้มันหมุนปืนเร็วจังอ่ะ ชนแม่งเลย แม่งหมุนปืนเร็วเกิน Help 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 ไอ้นอ เล่นกับพี่อ่ะเร็วไป100 ปี แต่เมื่อกี้พี่ลองแล้วกระสุน AP พี่ยิงไม่เข้าอย่าเรียกตัวเองว่ากระสุนเจาะเกาะนะเว้ยวัดอ้าอาย คือผมยังไม่รู้แบบ body ของรถถังดีว่าแบบไอ้คันนี้ยิง ไม่มั้งมันก็ AP เหมือนกันนะพี่แม่ง ไม่ยิงได้ไง รอบนี้ผมจะเจอแต่ว่าผมขับ โอ้โอ้ผมเป็น bomber ผมชอบ bomber มันจะมีคนไล่สอยตูดผมอยู่แต่ผมไม่กลัวหรอกนะ ไม่กลัวดีวะ มา เต็มไหมครับ มี3 เม็ด ขอเลือกตรงนู้น ไม่มีคน ไม่มีคนผมขอเลือกตรงนี้แล้วกัน ฮึบ ไปแล้วครับไปแล้วครับน่าจะไม่โดนนะรู้สึกอะ ไอ้น้องโดนว่ะไอ้น้องโดนว่ะ ผมขอยิงนะครับ เฮ้ยไม่โดนเลยเหรอเฮ้ย ไม่โดนเลย ไม่โดนเลยพี่ชายไม่โดนจริงๆแต่ว่าผมแบบเป็น bomber ที่ดีนะผมจัดการไปหนึ่ง ได้อยู่โซนนี้ โอเค เอเลยแล้วกันนะ ผมเข้าเอเลยแล้วกันนะ ผมเข้าเอละผมเข้าเอละ โหเลี้ยวช้าจัดไม่เหมือนไอ anti-tank ไอ anti ไม่ใช่เหมือนไม่เหมือนไอรถนั่นน่ะรถที่ผมเล่นตอนแรก ไอ AP ปลอมนะ ไม่ไหวจริงพี่ชาย ปืนที่อะไรอ่ะ ในสตูพี่ชาย ผมขับไปอยู่ มันช้าแค่นี้เหรอปกติมันจะเร็วกว่านี้นะคันนี้ อ๋อมันโดนแบบกระทำชำเรามาแบบโดนยิงมาบ่อยเกิน พี่ชายไฟลุกพี่ชาย เฮ้ยอย่าเบียดผมได้ปะ โหแล้วดูข้อปืนมันดิ โหกี่มิลลิเมตรน่ะ มีสโมกนะ แต่ผมไม่สนใจเพราะว่า ผมว่าแล้วทำไมผมโดน แรงเอตัวนี้ฆ่าบ่อยแม่งก็ปืนใหญ่มาก ใหญ่แบบใหญ่ใหญ่อะแบบใหญ่มากๆแบบพี่คนหนึ่ง อ๋อมันคิดว่ามันเฟี้ยวแต่ผมอะ ลากมาเร็วลากมาเร็ว นี่มัน AP อะไรกันครับเนี่ยแม้แต่ตีนตะขาบก็ไม่แตก ไม่ผมเอาสโมกปิดไป โอ้โหพี่ชายยิงมัน2 นัดมันตาย ผมยิงเป็นชาติ โอเค มันจะไม่เห็นเรานะ เดี๋ยวก่อนหลังพี่ชายไป เอาชนะเฉย ชนะเฉยแบบผมไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคนผมไม่ได้ทำอะไรเลย ผมยังอึ้งกับ AP ที่เจาะไม่เข้าอยู่ โอเคครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบนะครับก็ขอบคุณมากที่เข้ามาดูแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย